พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์ งามน่ายลศูนย์ราชการ จังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดในเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ หกร้อยยี่สิบสองจุดสามแปด ตารางกิโลเมตร มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ เจ็ดสิบห้า ของประเทศไทย และมีจำนวนประชากรคิดเป็นอันดับที่สอง รองจากกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยหลายเชื้อชาติ ได้แก่ ไทย มอญ จีน มลายู จังหวัดนนทบุรีมีการเปลี่ยนแปลงของเมืองอย่างรวดเร็ว อันเป็นผลมาจากการขยายตัวของกรุงเทพมหานคร ที่มีอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับความหนาแน่นและความแออัดของกรุงเทพมหานคร ทำให้มีส่วนราชการและองค์กรอิสระมาตั้งอยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรี และจังหวัดนนทบุรีมีความพร้อมด้านโครงข่ายบริการขั้นพื้นฐาน ที่ครบวงจรสามารถเชื่อมโยงถึงกรุงเทพมหานคร ได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีม่วง บางซื่อ บางใหญ่ และรถไฟฟ้าสายสีชมพู แคราย มีนบุรี จึงทำให้มีประชาชนเลือกจังหวัดนนทบุรีเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยจำนวนมาก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี เดิมมีชื่อว่าสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนนทบุรี ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้ชื่อย่อว่าสำนักงานสกรประจำจังหวัดนนทบุรี สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบ คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วิสัยทัศน์ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี คือ ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เพื่อสร้างโอกาสให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ได้เรียนรู้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ หก พันธกิจของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ สอง ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาหลักสูตร รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สาม ส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาในการประกันคุณภาพภายใน และเตรียมความพร้อมการประเมินคุณภาพภายนอก สี่ พัฒนาศักยภาพบุคลากรของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี เพื่อปฏิบัติงาน ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้มีประสิทธิภาพ ห้า พัฒนาระบบบริหารจัดการของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี และสถานศึกษาในสังกัดให้มีประสิทธิภาพ และ หก กำกับดูแลและส่งเสริมการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับของสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ภายใต้การบริหารงานของนางทัชนกเจริญวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายจักรพันธ์พงษ์วรารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี นางสาวนภาพัฒน์แก้วอ่อน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากเกร็ด และบุคลากรในสังกัดประกอบด้วย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน พนักงานราชการจำนวน หกสิบเจ็ด คน จ้างเหมาบริการจำนวน ยี่สิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน หก แห่ง ประกอบด้วย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนนทบุรี บริหารงานโดย นายจักรพันธ์พงษ์วรารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนนทบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไทรน้อย บริหารงานโดย นายจักรพันธ์พงษ์วรารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไทรน้อย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากเกร็ด บริหารงานโดยนางสาวนภาพัฒน์แก้วอ่อน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากเกร็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางบัวทอง บริหารงานโดยนางสาวนภาพัฒน์แก้วอ่อน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากเกร็ด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางบัวทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางใหญ่ บริหารงานโดยนางสาวนภัทธิราทองนอก ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางใหญ่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางกรวย บริหารงานโดยนางสาวราชนกโชติวิไลวรรณ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางกรวย ห้องสมุดประชาชนจำนวน เจ็ด แห่ง ประกอบด้วย ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนนทบุรี ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางกรวย ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางใหญ่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางบัวทอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอไทรน้อย ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากเกร็ดแห่งที่หนึ่งวัดเสาธงทอง และห้องสมุดประชาชนอำเภอปากเกร็ดแห่งที่สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี จึงมีหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุน อำนวยความสะดวก และแนะนำการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่ ทั้งในด้านวิชาการ และเทคโนโลยีที่จำเป็นในการส่งเสริมการเรียนรู้ การบริหารงาน และการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด รวมทั้งการจัดทำแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ของจังหวัด ที่สอดคล้องกับแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ตามมาตรา หก แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดโอกาสให้ภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วม หรือเป็นผู้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ ตลอดจนคำนึงถึงความหลากหลาย และความต้องการของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม